ครับสวัสดีครับวันนี้ผมสามารถชัวร์นะครับจะพาคุณลูกค้านะครับมาดูรถอีกคันหนึ่งนะครับที่หลายคนก็ถามหาถามหารถราคาย่อมเยาเนาะผ่อนถูกๆหน่อยนะครับผ่อน สามสี่ พันประมาณนั้นนะครับแล้วก็ดาวน์น้อยๆผ่อนนานๆสบายๆไปนะครับคันนี้ครับคันนี้ครับเป็น Toyota Vios ปี ศูนย์เก้า ครับเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆนะครับ ครับคันนี้เป็น Toyota Vios ปี ศูนย์เก้า นะครับ คันนี้จะไม่ แสนกว่าๆแสนกว่าโลนะครับ รอบคันเนี่ยโดยภาพรวมถือว่าสวยนะแต่ว่ามีร่องรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะครับไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ พาวนดูรอบคันหนึ่งรอบก่อนนะครับรถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำตกน้ำไฟไหม้สบายๆเลยนะครับ ผ่อนง่ายๆผ่อนยาวๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ อ่ะภายใน ดูรอบคันแล้วก็จะเห็นแทบไม่เห็นริ้วรอยนะนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกลางๆเขานะครับตัวรองท็อปนะครับซึ่งภายในจะเป็นสีสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังแล้วสีดำนะครับ กว้างขวาง ดูนะกว้าง จุดเด่นของ Vios นะครับสำหรับเจนนี้นะหลายคนก็จะพูดถึงกันคือคือด้านหลังเขาจะกว้างนั่งสบายมากนะครับด้วยความที่เขาไม่จำเป็นต้องมีตัว คานหลบ หลบถ้อยเสียนะด้านหลังทำให้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกระโปรงหน้า กระโปรงท้ายนะครับ ทำงานคนเดียวนะขออนุญาตทำงานคนเดียวก็จะขลุกขลักนิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอใช้งานพอทำงานได้นะ นะครับ เวลาดูส่วนใหญ่ชอบถามว่า น็อตเคยขยับไหมนะครับสวยงามนะครับฝากระโปรงเดิมไหมเดิมน็อตไม่ขยับก็ต้องฝากระโปรงเดิมอยู่แล้วนะครับ นะเคยมีชนไหมนะครับน็อตไม่มีขยับนะเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ เนาะ สวยงามห้องเครื่องสวยนะครับ ไม่น่าฝุ่นนะ <laughs> เพราะว่าเวลาโชว์รูมที่อยู่ข้างถนนเนี่ย ปัญหาอย่างหนึ่งคือฝุ่นอ่าทานโทษครับฝุ่นฝุ่นเยอะมากนะครับ ปัดทั้งวันนะครับปัดทั้งวัน ด้านท้าย ด้านท้ายกว้างขวาง นะครับ เช่นเดียวกันหลายคนชอบถามปกติผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบใช้คำว่าน็อตไม่เคยขยับนะอ่ะแต่หลายคนถามหาก็นะถ่ายให้ดู น็อตไม่เคยขยับพอน็อตไม่เคยขยับปุ๊บฝาฝามันก็ต้องเดิมอยู่แล้วล่ะนะครับ ด้านหลังด้านใต้ท้องอ่ะดูดูหลังรถนะ ด้านหลังเป็นยางอะไหล่นะโอ้โหมืดตึ๊บ นะครับ sealer ยังเดิมนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุใดๆแก๊สไม่เคยติดนะครับอุ้ยทานโทษเสียงดังไปหน่อยนะครับ ดูกันประมาณนี้นะครับ คงยังไม่มีโอกาสทดลองขับไม่ไม่ไม่มีโอกาสขับให้ดูนะครับเพียงแต่ว่า รถทุกคันของ โตโยต้าเนี่ยนะครับของ TOYOTASURE เรานะครับเรามีการ test ไว้แล้วนะครับตรวจสอบเครื่องยนต์ช่วงล่างไว้แล้วนะครับสิ่งที่คุณลูกค้าต้องมาดูคือสภาพภาพรวมเนี่ย ร่องรอยขีดข่วนบ้างอะไรบ้างเนี่ยเรารับได้ไหมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเป็นประเด็นประมาณนั้นนะครับ นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับราคาแสนปลายๆเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ราคานะครับแล้วจะพยายามทำตารางคำนวณไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจแวะมาเยี่ยมชมและทดลองขับนะครับที่โตโยต้าเมืองนนท์ยูสคาร์นะครับแล้วเจอกันขอบคุณครับ